หรือเป็นเจ้าหญิงเมืองลับแลนะ
ทำไมเห็นเรานะ เรียบร้อยครับพี่พี่ จับได้แล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับ พี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ พี่ๆวันนี้เนี่ยผมก็ได้มากับน้องน็อตนะ
สวัสดีครับผมน็อตครับ
ก็ที่มากันในวันนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยผู้ผมเนี่ยอยู่ในเขตชายแดนพม่านะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในแม่น้ำของฝั่งพม่านะพี่ๆมานอนในพม่านะครับ อันนี้ก็ก่อไฟ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็เพิ่งตื่นกันเลย ก็นอนสบายมากนะพี่ๆก็สัมภาระก็เก็บเรียบร้อยแล้วกระเป๋านะ ตอนนู้นอีกลูกนึง ของน้องน็อตอีกลูกนะครับ ก็วันนี้เอามากัน ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มากันสามสามลูกนะพี่ๆก็บรรยากาศเนี่ยคือร่มรื่นมากเลยนะครับ ก็พี่พี่ๆดูแม่น้ำนะครับ สวยงามมากนะครับ น้ำนี่สีเขียวเลยครับ น้ำเนี่ยจะใสมากถ้าเราดำนะ ก็ปลาเนี่ยเยอะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็วันนี้ผมกับน้องน็อตก็ทำคลิปชิวๆนะ
ใช่ไหม
มันเป็นคลิปชิวๆนะพี่ก็คือแบบหาพงหาผักหาปลานะ เอามาย่างกินให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวผมกับน้องน็อตเนี่ยจะไปกันเลยนะ
ใช่
แต่ก่อนจะไปก็ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่าแล้วก็น้อง Not เอ็น โอ ที พาลุยด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ไปกันเลยครับพี่ๆเจอกันในคลิปครับ ก็นี่เป็น อ่า ธรรมชาตินะพี่ๆก็ก่อนที่จะไปหาผักกูดหาอะไร มาย่างกินกันนะ ก็ร่มรื่นมากนะตรงนี้ คือน้ำเนี่ยดูข้างๆเนี่ย เหมือนจะตื้นนะ บอกเลยในตรงกลางเนี่ยลึกมาก สวยงามมากเลยครับ อันนี้ก็คือฝั่งพม่าเลยนะครับ ก็ร่มรื่นสวยมาก ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ไปเดินหาผักกูดกันดีกว่าพี่ๆผมก็ขอโทษขออภัยนะวันนี้เนี่ย คือขาตั้งกล้องผมเนี่ยแตกระหว่าง การเดินทางนะครับ ก็ไปเราเก็บกระเป๋าไว้ตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับ ก็เราค่อยกลับมากันตรงนี้ดีกว่า ก็จะเดินทาง
ก็
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเนี่ยผักกูดจะเยอะนะ
จะเดินทางต่อนะพี่เพราะว่าเรานั้นเดินเข้ามาได้ไกลแล้วนะเพิ่งจะมาเปิดคลิปในป่าเองนะครับพี่ๆนะ
อืม ใช่มาตั้งแต่เมื่อวานละ
ใช่ครับ
นี่ ไม่กล้าสนะ ก็เดี๋ยวผมจะลงไปฝั่งนู้นดีกว่าให้พี่ๆดู นี่ก็ชิวๆเลยนะครับ ลมลื่นมากในป่า บริเวณนี้เนี่ยก็ มี อะไรหลายอย่างนะสิ่งลี้ลับอะไรที่เรามองไม่เห็นก็ มี หรือจะอะไร อีกเยอะแยะไปหมดพี่ๆ ไปเราจะเริ่มหาผักกูดกันดีกว่า น็อตเด็ดเด็ดผักกูดเลย
นี่นะครับทุกท่านนะ แม่น้ำที่นี่นะสวยมากเลยนะครับ
ขอเด็ดผักกูดดีกว่า
อายุนะเมีย
เมละ
เมียนะนี่นะพี่พี่หน้าตาของผักกุ่นนะก็ถ้าใครไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยเห็นหน้ามันจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่พี่
นะ จะผักกูด อ่ะเด็ดเยอะๆเด็ดเยอะๆเลย ผมก็เดี๋ยวจะเป็นคนแบกพวกของให้น้องน็อตให้น้องน็อตเป็นคนเด็ดนะครับพี่พี่
ผักกูดเนี่ยเอาไปจิ้มน้ำพริกเนี่ยโห
อร่อยมาก
หวานมากครับอร่อยด้วยนะ
ฝั่งนู้นก็
นี่นะพี่
จะเป็นไอ้นี้นะครับ อ่ะได้ผักกูดแล้วไปหั่นเดี๋ยวไปดูหน่อไม้ดีกว่า
อะไรเนี่ย
เรากินกันไม่เยอะนะพี่ๆให้มีแรงในการเดินต่อไปก็เพียงพอละ หน่อไม้เราพาหาดูแบบ หน่อใหญ่ๆเลย ฝั่งนี้ดีกว่าหน่อไม้ เอ้ยอันนี้อันนี้ก็เป็นหน่อไม้อันนี้นะ หน่อไม้อะไรนะหน่อไม้หนาม หน่อไม้นวลเขาเรียกกันหน่อไม้นวลนะพี่ๆดูเลย
ชาไม้ ไม้หน้านะ แต่ว่าเราไม่กินนะ
ใช่
เราจะเอาเป็นหน่อไม้
ใช่หน่อไม้ลวกหน่อไม้ไผ่ธรรมดานะ
ใช่ครับ เพราะว่าไผ่แบบนี้เนี่ยถ้าเอาไปทำแกงเนี่ยอาจจะขมได้นะพี่ถ้าเราทำไม่เป็นนะนะ
ใช่เราทำไม่ดีเราต้องต้มหลายรอบด้วยนี่พี่ๆ เพียบเลยนะครับหน่อไม้
เฮ้ยขึ้นแล้วนะ
หน่อไม้ใหญ่ๆนี่เพียบเลย
เราหักเอาไปเลยนะพี่นะ
อ่ะหักเลยหักเลย นี่พี่ๆดูหูย ลำเนี่ยคือใหญ่มาก เดี๋ยวให้น้องน็อตเนี่ย หัก สัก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 สองสามท่อนก็พอละ ก็ไม่ต้องเยอะ ดูหูย พอละพอละเรากินกันไม่เยอะหรอก
ใช่พอนะ
กินพอมีแรง อ่ะ
เดี๋ยวเก็บเลย
กว่าจะมาถึงนี้ก็เดินเป็นชั่วโมงเหมือนกัน กว่าจะมาที่ถึงเราตั้งแคมป์เนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะพี่ๆ
ใช่ครับพี่
ก็เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปดีกว่า ตอนที่เอาไปถึงแคมป์จะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆด้วย
โอเค ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นะพี่ๆก็ได้เดินทางขึ้นมา ข้างบนนะ ก็คือเดินมาหาปลานะ
ใช่ไปมาดู
มาหาดูเบ็ดที่ผมเนี่ยได้ปักไว้นะก็คือ ไม่ยังไม่ได้เลยพี่ๆยัง
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ร้อนมากพอเราหาปลานะคือ สองถึงสามชั่วโมงละ
ใช่พี่ลองรอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ จะเที่ยงแล้วนะพี่ๆพอเราเนี่ยเริ่มหาตั้งแต่เจ็ดโมงเลยนะ เจ็ดโมงคือเริ่มหาหน่อมงหน่อไม้นะก็คือได้ไปละก็คือไปเก็บที่แคมป์นะ อันนี้ก็เราเดินขึ้นมาประมาณ ห้าถึงหกกิโลเลยนะพี่กว่าจะไปถึงแคมป์นี่ก็อีกห้าถึงหกกิโลเลย ก็คือร้อนมากตอนนี้ ยิ่งในป่าตอนนี้นี่คืออบมากนะพี่ๆอาจจะดูร่มร่มรื่นเย็นสบายนะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ดูพี่ๆดูเหงื่อผม ป้านะดูเหงื่อผม เอฟ ซี ดู เหงื่อแตกเลย
ใช่ร้อนนะ
ก็ผมว่าจะขอนั่งพักสักห้านาทีนะห้านาทีสิบนาที
ใช่ครับ
ให้แบบแรงกลับมา น้ำนี่ไม่ต้องกินที่ไหนนะห้วยนะครับ
ใช่พี่
น้ำเนี่ยสะอาดมากนะถ้าให้ปลอดภัยก็คือต้องต้มนะครับ
ใช่ครับ
พวกผมเนี่ยต้มน้ำกินนะ ก็ เดี๋ยวเราว่าจะเดินไปต่อแล้วนะ
อืมโอเค
แต่ขอนั่งพักอีกนิดนึง
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอปิดกล้องสักครู่นะ
ไว้แล้วนะไปเจอกันในคลิปครับผม
อืม เดี๋ยวเจอกันครับพี่ เฮ้ยดูดิมันโจรเลย L L S เลย
ใครเป็นคนที่ไหนนะไม่รู้เหมือนกันนะ
เชี่ย ถือมีดมาด้วย ไปแอบดูใกล้ๆว่าปะ หรือว่ามันอาจจะเป็นพวกหลักพาวะ กำลังเฝ้าเหมือนเฝ้าผู้หญิงอยู่เลย น็อตหาที่ ที่ดีๆว่ะ เออ ใครวะ หญิงสาวหญิงสาวหรือเปล่า
มันจะเป็นหญิงสาวกับ อ่า มันเป็น แบบ คนแบบว่าเฝ้าหญิงสาวอาบน้ำเลยพี่
อืมมันจะเป็นโจรเลย
ใช่นะ
เป็นโจรหรือเปล่าวะ ผมไม่อยากถ่ายให้ดูเยอะนะเพราะผู้หญิงเนี่ยคือแบบ เกือบจะแก้ผ้าละผมนี้
ใช่พี่
เห็นแบบข้างหลังขนาดนี้นะผมกลัวภาพจะติดเหลืองติดแดงด้วย ก็ให้ โห แต่ผมสงสัยคือ ไอ้ผ้าโพกหน้านะมันคือใครนะ คือโจรหรือเปล่า เราก็ไม่อยากจะยุ่งด้วยนะ อันนี้ก็ไม่ใช่เขตบ้านเราด้วย
ใช่ใช่ครับ
แต่ทำไงได้วะ หญิงสาวก็
เราจะเข้าไปทักเขาไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาดีกว่า ถ่ายดูเงียบๆไอ้โจรเนี่ยมันเหมือนถือมีดด้วยนะ เป็นโจรหรือว่าเป็นองครักษ์วะ
ผมว่าน่าจะ น่าจะเป็นคนองครักษ์นะเว้ย แต่ว่าการแต่งตัวเขานั้นเหมือนโจรป่ามากนะ
ใช่ มันโจรป่ามาเลยมันมาจับหญิงสาวหรือเปล่า
ไม่แน่เหมือนกันนะ
เอาไงกันต่อดี
ผมว่าเรา เราตั้งกล้องไว้แล้วก็รอดูปฏิกิริยาเข้าไป อืมไม่ไม่เอาดีกว่านะขออภัยนะครับพี่ๆนะ
อืม มาอาบน้ำแถวนี้ กลัวจะเป็นโจรนี่ดิ เอาไง เอาเลยปะล่ะ
กลับกันดีไหมพี่แล้วก็รอบหน้านะเผื่อคอยมาดูไหมเราอาจจะเจอนะ
ผมกลัวจะอันตรายต่อผู้หญิงอะดิ
ยังไงถ้าพี่ตัดสินใจ ยังไงผมก็ตามนั้นนะครับ
เรียกเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยจะไปหวัดดีมันทำไมวะ
สวัสดีแบบทักทายครับ
เฮ้ยมึงใครวะ เบอร์อะไรว่ามึง
ใครเนี่ย
มันบอกเราเป็นใคร ไม่ต้องรู้หรอก มันจับผู้ ใครนั่นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ อ๋อมันบอกเมียมัน ใช่เหรอวะ
เมียเมีย ไม่เอาโลเชีย
ถือมีดยาวเลยนะพี่ ผมว่าอังโลแน่เลยผมว่ามันหลอกแน่เลย
ใช่ โกหกนะพี่ เพราะว่า
เมียชื่อมึง เออเมนเวอร์อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
บอกไม่ใช่เมียนะ
พี่สอง สองผัวเมียนะเขาทะเลาะกันนะผัวนะก็บอกว่าเป็นเป็นแฟนกันนะ
อืม
ส่วนทางผู้หญิงนะก็บอกว่าไม่ใช่นะ
แต่ผมว่าไม่ใช่พวกเมียหรอก ถือมีดขนาดนี้
ใช่ครับ
มีดเนี่ยคือเล่มใหญ่มากพี่พี่ดู ถือมีดนะผมว่าไม่ใช่หรอก อยากมีมวยอ่ะ อยากมีมวยว่ะ เย่วะเย่วะหนึ่งเย่วะมานี่ดิมาดิ เจนครับมันถือมีดเราต้องเจนเจน มานี่มานี่ มานี่มานี่มามามา ผมจะล่อนะพี่พี่
ตามเรามานะพี่พี่
ผมจะล่อดักนะไปช่วยผู้หญิงนะ มานี่มามึงแจ้วเหรอ มานี่นัด มานี่มานี่มานี่ วิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งก่อน มึงแก้วเหรอวะ มึงแก้วเหรอ
หืมแก้วเหรอ
ถือถือกล้องดิ
ระวังด้วยนะแม่มีนะ
มีปืนนะโยได้ซื้อนะ มาเบอร์ค่ะ
ใจไหม พี่มันนี่แล้ว
ยิงนะกูยิงนะ
วิ่งวิ่งลาไปแล้วนะพี่
แป๊บนึงนะพี่พี่ นี่นะพี่พี่ดูนะ ไม่ใช่ปืนนะครับ ผมบอกว่ามันเป็นปืนนะ
มันวิ่ง
นี่นะ
วิ่งหนีไปเลยนะ
แกงนะพี่เหมือนไหม แต่ผมว่าต้องรอดักซุ่มมันดีกว่า
ใช่มันจะกลับมานะ
อืมเพราะเราต้องไปช่วยผู้หญิงก่อน
ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นใครไม่รู้นะ
อืม อ๋อเดี๋ยวขอ ดักซุ่มดีกว่า
มันต้องวนกลับมาแน่เลย
ขอพี่คิดไปดักซุ่มที่ดักซุ่มก่อน
โอเค
อ๋อตอนนี้นะเราก็ดักซุ่มโจรอยู่นะพี่พี่
ใช่ครับ
เพราะว่า ตอนนี้เราก็ดักมาเป็น อ่าชั่วโมงหนึ่งแล้วนะไม่รู้ว่ายิ่งสาวเนี่ย ได้ตามมันไปหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่ได้เจอหน้ามันชัดด้วย แต่ถ้าเราจับได้นะเราเดี๋ยวเราจะ อาจจะเปิดหน้าให้พี่พี่ดู
มันพองหน้าไว้นะ
ใช่มันเปิดมันพงหน้าไปนะพี่พี่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนตอนนี้เราคือเราเฝ้าเนี่ยเป็นชั่วโมงละ
ใช่ใช่
คือถ้าเราจัดการมันได้เราจะช่วยยิ่งสาวได้สบายไง
อืม
ผมกลัวจะเป็นคนในหมู่บ้านพม่าหรือเปล่า หรือเป็นเจ้าหญิงเมืองลับแลนะ ตาแปดเลย
มันไม่เห็นเรานะ เรียบร้อยครับพี่พี่ จับได้แล้วนะ ก็เป็นภาพที่รุนแรงเหมือนกันนะครับ
ว่าน่าจะมันมันน่าจะแค่สลบอ่ะ
อืม
รีบเอากระเป๋ากัน
สลบไปแล้วนะ
ก็ขอโทษขออภัยที่ต้องรีบไม่ต้องมัดนะพี่พี่ ก็คือไปช่วยยิงสาวก่อน
จะกลับไปดูยิ่ง
เออ
ผมว่านะน่าจะเป็นยิ่งสาวจากเมืองลับแลนะ
เออ ไป ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผม หักคอไปนะพี่พี่ มึงนึกเก็บอะไร เขาเป็นใครวะพี่ เขาเป็นใครวะนะ
เอาเอาจัง
อืม
มันจะกลัวนะเดินหนีเลยนะพี่
เออ มึง มึง
มันหายไปไหนวะพี่
หายเหรอ
หายเมื่อกี้เขาอยู่อย่างนี้ดู
เออเมื่อกี้เข้ามา
เอ้า หายไปเลยนะพี่พี่ ไวมากนะ
หายไปไหนวะ หรือว่าเราจะโดนหลอกกันมาเนี่ย
โหเขาไวมากอะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ
เออ หายไปไหนวะ เฮ้ย หรือว่าที่เราช่วยเนี่ยมันล้มเหลวอะ
ไม่แน่ใจนะพี่
คือหายไป ตรง ก้อนหินเลยมันเดินเข้าไปแถวก้อนหินเลยพี่พี่
ใช่ครับ
คือหายแบบเอออยู่ดีก็หายอ่ะเฉยอ่ะ เพราะเรารีบเดินเดินกลับไปตรงที่แคมป์ดีกว่า
ใช่พี่
แล้วขอปิดกล้องกันพี่พี่ ก็คลิปนี้นะพี่พี่ผมว่า ผู้ผมเนี่ยเจออะไรแปลกๆก็ไม่รู้
ใช่ครับ
ทั้งเจอโจรเลย แล้วช่วยผู้หญิงก็คือผู้หญิงเนี่ยหายตัวไปเฉยๆเลย
ใช่นะ
ไม่รู้ผู้ผมทำถูกไปหรือเปล่าที่ไปช่วยเขา ก็น่าจะดีกว่าช่วยเขานะช่วยเขาเนี่ยถือว่าดีแล้ว
ฮะ คือเข้านะหายไปไวมากเลยนะ
หายแบบไม่ทันตั้งตัวเลย คือเดินเข้าหินก็หายไปเลย
ใช่
คืออะไรเนี่ย ก็ขอปิดคลิปดีกว่าพี่ๆเจอกันคลิปหน้าพี่ๆ
โอเคครับเดี๋ยวไว้แล้วนะไปเจอกัน คลิปหน้าครับผมนะ